สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SianSong TalongTour อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ ประวัติและความเป็นมา ความเชื่อ ของท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณอย่างที่เราพอทราบกัน ก็คือเป็นเทพแห่งจตุโลกบาลทั้งสี่ ประกอบด้วยพระอินทร์ พระยม พระวรุณ และท้าวเวสสุวรรณ เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สถิตอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือ มีอสูร ราก และภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ว่ากันว่าอาณาเขตที่ท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่กว้างมหาศาล ในทางพระพุทธศาสนามีการกล่าวถึงอดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณไว้ว่า มีพราหมณ์นามว่ากูเวน มีอาชีพเป็นคนทำไร่อ้อย เลี้ยงชีพโดยการเอาต้นอ้อยใส่หีบยนต์ แล้วคั้นออกมาเป็นน้ำอ้อยไว้ขาย มีอยู่ครั้งหนึ่ง พราหมณ์กูเวนได้เดินทางเพื่อที่จะนำน้ำอ้อยไปขาย แต่ในระหว่างทางได้พบกับผู้ยากไร้ ได้มีจิตเมตตาในการสร้างที่พักให้กับบุคคลเหล่านั้น รวมถึงได้นำน้ำอ้อยที่ตนผลิตมานั้นให้กับผู้ยากไร้ บุญกุศลที่ทำทั้งหมดทำให้พราหมณ์กูเวนไปเกิดเป็นเทพบนสวงสวรรค์ นามว่ากูเวนเทพบุตร ต่อมาได้รับหน้าที่ในการดูแลพระนครทางทิศเหนือ ทำให้ได้ชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณ ในคนไทยโบราณ นิยมสักหรือบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพราะเชื่อกันว่าผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาสูงสุด ทางมหาเศรษฐีมีทรัพย์ ลาภยศ สรรเสริญ เพราะเชื่อว่าท่านจะดลบันดาล ลาภยศ โภคทรัพย์ ให้แก่ผู้ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณ หรือบ้านใดมีเด็กที่เพิ่งเกิด ก็จะนำผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณไปไว้บนหัวเตียง เพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายมิให้มารำควานเด็ก เมื่อท่านทั้งหลายพอทราบเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของท้าวเวสสุวรรณมาพอสังเขปแล้ว ต่อไปจะเป็นการว่าคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเซียนส่องตะลอนทัวร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ